ถ้าไม่อยากแก่เร็วและมีปัญหาสุขภาพวัย สี่สิบ บวก คุณต้องระวังอะไรบ้างคะ วัย สี่สิบ บวกนะคะ เป็นวัยที่ร่างกายของคุณก้าวเข้าสู่ภาวะวัยทองค่ะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยที่อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี แต่ผู้หญิงเนี่ยจะแสดงอาการได้เห็นชัดเจนมากกว่าผู้ชายค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณไม่ดูแลสุขภาพของคุณอย่างถูกต้องนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะแก่เร็วมากค่ะ และอีกทั้งนะคะ คุณยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและกระดูกพรุนในอนาคตอีกด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้ปุ้ยมี ห้า วิธีการดูแลตัวเองเพื่อรับมือกับวัยทองมาฝากค่ะ ภาวะวัยทองนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายของคุณผลิตฮอร์โมนเพศหรือฮอร์โมนเอสโตรเจนลดน้อยลงค่ะ จนเป็นผลให้ร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ และเสื่อมสภาพลงค่ะ จนส่งผลกระทบกับความงามนะคะ สภาพจิตใจของคุณค่ะ รวมทั้งสุขภาพของคุณอีกด้วยค่ะ หนึ่ง ผลกระทบต่อความงาม ทำให้ผิวหนังของคุณเหี่ยวและฝ่อตัวลงค่ะ คุณจะรู้สึกว่าผิวของคุณจะเริ่มแห้งและบางลงค่ะ บางทีก็จะเกิดอาการคันๆใช่ไหมคะ เล็บเปราะหักง่ายค่ะ ผมเริ่มร่วงเยอะอะหรือว่าบางทีก็ผมบางลงเนี่ย เป็นผลมาจากร่างกายของคุณผลิตฮอร์โมนเพศหรือเอสโตรเจนลดน้อยลงค่ะ ทำให้คุณสูญเสียคอลลาเจนนะคะ ซึ่งส่งผลต่อผิวหนังคุณคือทำให้เขาค่อยๆบางลง บางลง บางลงเรื่อยๆค่ะ ซึ่งถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ย คุณจะสูญเสียคอลลาเจนในช่วง สิบ ปีแรกนะคะ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะสอง ผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคุณค่ะ ทำให้อารมณ์ของคุณเริ่มแปรปรวนนะคะ ขี้หงุดหงิด ขี้กังวลนะคะ หรือซึมเศร้าค่ะ บางทีเวลาทำงานก็ไม่มีสมาธินะคะ เวลาจะนอนกลางคืนก็นอนไม่หลับค่ะ อีกทั้งยังเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์อีกด้วยค่ะ เกิดอาการฮอตฟัดนะคะ ร้อนวูบวาบค่ะ โดยเฉพาะลำตัวช่วงด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเรานะ คอหรืออกนะจะเกิดประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที บางทีก็มีร่วมกับอาการอื่นนะ เช่นมีเหงื่อออกบ้าง หรือบางทีก็หนาวสั่นค่ะ ซึ่งมักจะเกิดในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ทำให้คุณนอนหลับได้ยากค่ะ แล้วบางคนที่เกิดในช่วงกลางวันก็ทำให้เหมือนรบกวนนะคะ ชีวิตของคุณสาม ผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ทำให้คุณมีความเสี่ยงนะคะ จะเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดนะคะ และก็กระดูกพรุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเมื่อร่างกายของคุณนะคะ ผลิตฮอร์โมนเพศลดลงค่ะ ไขมันในเลือดก็จะสูงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะตัว แอล ดี แอล นะคะ หรือไขมันเลวค่ะ ก็จะไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดคุณนะคะ ส่งผลให้หลอดเลือดอุดตันทั้งสมองและก็หัวใจค่ะ อีกทั้งในช่วงหนึ่งปีแรกที่คุณหมดประจำเดือนนะคะ ร่างกายของคุณจะสูญเสียมวลกระดูกอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลกระดูกทั้งหมด เพราะขาดเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ทำให้มีความเสี่ยงอย่างมากนะคะ ที่กระดูกของคุณจะบาง และก็พรุนได้เร็วกว่าปกติค่ะ เมื่อเกิดภาวะอาการเหล่านี้ในช่วงวัยทองนะคะ แล้วคุณจะรับมือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ห้า วิธีการดูแลตัวเองเพื่อรับมือกับวัยทองค่ะ หนึ่ง ชดเชยเอสโตรเจนที่หมดไปให้กับร่างกายของคุณนะคะ โดยการทานอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนค่ะ เพราะเขาจะสามารถช่วยทดแทนฮอร์โมนเพศของคุณได้ค่ะ ซึ่งสามารถพบได้นะคะ ในถั่วเหลือง ถั่วแดงนะคะ ถั่วเขียว ถั่วดำ งานะคะ ฟักทอง กะหล่ำปีนะ บรอกโคลี แครอท ข้าวโพด มะละกอ มันฝรั่ง และก็ข้าวกล้องค่ะ ก็จะสามารถช่วยลดอาการวัยทองของคุณได้ค่ะ สอง หมั่นทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ เช่นนม ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ โยเกิร์ต ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ พืชตระกูลถั่ว ถั่วเหลือง เต้าหู้ งาดำนะคะ หรือว่าผักใบเขียวค่ะ ก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกนะคะ ป้องกันกระดูกพรุนหรือบางให้กับคุณค่ะ สาม ทานอาหารที่มีกากใยสูงๆนะคะ เช่นผักผลไม้หรือข้าวกล้อง เพราะว่ากากใยเหล่านั้นนะคะ จะไปช่วยดูดซับไขมันเลวเอาไว้ให้ค่ะ ทำให้ร่างกายของคุณได้รับไขมันเลวลดลงค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการใช้สบู่ก้อนที่มีความเป็นด่างสูงๆนะคะ จะทำให้ผิวของคุณยิ่งแห้งมากยิ่งขึ้น แต่ควรใช้สบู่นะคะ หรือโฟมล้างหน้าที่มีค่า พี เอช สมดุลค่ะ หรือสบู่อ่อนๆ เลี่ยงเลยไม่อาบน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ควรจะใช้ครีมที่มีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นค่ะ หรือว่าน้ำมันทาผิวของคุณหลังอาบน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของคุณแห้งเหี่ยวแล้วก็ฝ่อตัวลงค่ะ ห้า ควรเริ่มฝึกควบคุมอารมณ์นะคะ และผ่อนคลายความเครียดค่ะ ด้วยการหาดูสิ่งที่บันเทิงใจหรือปรับทัศนคติ มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้คุณสบายใจเองด้วยนะคะ หรือว่าหากิจกรรมอะไรทำนะคะ ให้ตัวเองยุ่งๆนะคะ ไม่มีเวลาที่ไปคิดฟุ้งซ่านนะคะ หรือบางคนก็เลือกที่จะเอาธรรมะค่ะ มาใช้ในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้สงบลงค่ะเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงที่ร่างกายและจิตใจของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากค่ะ อย่าลืมนำ ห้า วิธีการดูแลตัวเองนี้ไปใช้นะคะ ด้วยการ หนึ่ง ค่ะ ชดเชยเอสโตรเจนในร่างกายที่หมดไปนะคะ โดยการทานอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูงๆค่ะ สอง นะคะ ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเป็นกระดูกพรุนค่ะ สาม นะคะ พยายามทานอาหารที่มีกากใยเยอะๆค่ะเพื่อให้เขาไปช่วยดูดซับไขมันนะคะ ไม่ให้สะสมในร่างกายของคุณค่ะ สี่ อาบน้ำล้างหน้าด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าที่มีค่า พี เอช balance นะคะ เพื่อไม่ให้ผิวของคุณแห้งหรือเหี่ยวฝ่อมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้า นะคะ สุดท้ายเลยสำคัญอย่างมากนะ คุณควรฝึกควบคุมอารมณ์ของคุณและผ่อนคลายความเครียดค่ะ เพื่อรักษาสภาพจิตใจของคุณไม่ให้เข้าสู่ภาวะ ซึมเศร้าหรือเป็นอัลไซเมอร์ได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก ปุ้ย FortyUp